สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมป๊อตนะครับ
ข้าวตังครับ ใช่ครับข้าวตังเล่นเป็นต้นหนครับเอ้ย
เอ้ย
ข้าวตังเล่นเป็นชลธีครับ
ไม่ใช่ ครับป๊อตเล่นเป็นต้นหนครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ใช้อารมณ์ครับเจ้าอารมณ์โมโหรักเพื่อนแบบถ้าเพื่อนมีปัญหาแล้วก็คือเราพร้อมบวกตลอดแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ ซื่อบื้อเกี่ยวกับความรัก ครับ
เป็นพี่ตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ครับชลธีก็เป็นน้องน้องชายตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความอ่อนหวานอ่อนไหวสดใสร่าเริงครับ
comedy ครับ
comedy ส่วนใหญ่จะเอนไปทาง
ใช่
comedy
ส่วนใหญ่จะเป็น comedy เลยครับ
แต่ดราม่าก็มีเหมือนกัน
มีนิดนึง
ครับ
นิดหน่อย
ใช่ ตื่นเต้นมากครับไม่ก็จริงๆแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าแบบ
เรา
ยิ่งใกล้ on นะครับก็จะ ยิ่งตื่นเต้นแฟนคลับก็แบบ
ยิ่งแบบใช่ว่าแบบ
คือก็มีเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วเขาน่ารักกับเรามากจริงๆแบบเวลาเราเข้าไปส่องแท็กอะไรเงี้ยเราจะเห็นตลอดว่าแบบเอ้ยเขาพูดคุยอะไรกันบ้างเขาน่ารักมาก
ใช่ ก็แอบลุ้นๆหน่อยว่าแบบพอละคร on แล้วจะเป็นยังไงก็
ใช่ครับก็จะมีความ
หวังน้องว่าแบบเออแฟนคลับทุกคนจะถูกจะชอบจะแบบ
ครับ ใช่ จะออกมาดีแบบ
เออใช่ครับ <laughs> อาจจะแบบ อาจจะด้วยนะเนาะเหตุนั้นแหละ <laughs> ที่เล่นในไอจีอ่ะ <laughs> ใช
อ่าครับอ่าใช่เพราะเราแบบ
่
ถ่ายลงแบบไอจีอะไรอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วครับ
ใช่
ใช่ก็อาจจะเป็นเพราะอันนั้นด้วยคนก็เลยแบบเห็นเราตลอดสองคนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเห็นตลอด
พอหิวข้าวอ๋อต้องเล่าก่อนว่าตอนนั้น คือน้องอ่ะตั้งในไอจีว่าอ่าพิมพ์อะไรก็ได้แบบพิมพ์สักอย่างหนึ่งคือป๊อต
story IG
ใช่ป๊อตหิวข้าวอยู่ป๊อตก็เลยพิมพ์ว่าหิว อ่ะ แล้วน้องก็เลยมาตอบว่าหิวข้าวแล้วก็ question mark
ครับใช่แล้วก็
มันก็เลยขึ้นแท็กอาทิตย์ว่าป๊อตหิวข้าว
ใช่แท็กใน Twitter ก็ขึ้นมา
ใช
ครั่บ
จริงๆงงไหมว่าเราแค่เราพิมพ์เล่นๆน่ารักน่ารักจะเป็น
ก็งงเหมือนกันครับ <laughs> ว่าแบบเอ้ยแต่ว่าพอเข้าไปดูแล้วก็น่ารักดีครับใช่น่ารัก
ใช่เป็นความน่ารักของแบบแฟนคลับทำให้
จริง ก็ดูเข้าไปดูก็ยิ้ม น่ารักน่ารักจริง
ยังครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยครับที่ได้ร่วมงานกัน
ๆใช่ครับ แต่ว่าเราเคยเรียนการแสดงด้วยกันมาก่อนแล้ว
ใช่เรียน acting class เดียวกัน
ครับ เราก็คุยคุยตลอดว่าแบบเอ้ยเออวันนี้เราถ่ายอันนี้นะเราจะเขาเรียกว่าอะไรนะเราเล่นแบบนี้นะเราแบบ เราปล่อยไปเลยนะจริงๆเราคุยกันตอนตั้งแต่เริ่มถ่ายแล้วเนาะว่าแบบเราจะ
ใช่คุยตั้งแต่เริ่มถ่ายพอตอนถ่ายก็จะแบบพอถึงฉากไหนที่มันต้องเข้ากันหรือว่าแบบ เป็น love scene อย่างเงี้ยก็จะแบบ คุยกันตลอดว่าเออเราจะต้องแบบปรับเข้าหากันยังไงแล้วก็ มันจะมีฉากแรกจะไปแบบเกรงๆหน่อยแล้วก็ เหมือนละลายพฤติกรรมกันแกล้งกันเล่นกันไปเล่นกันมาอยู่งั้นนะจนแบบว่าเออเราเริ่มชินกันแล้วแบบเราเล่นเราไม่เขินกัน
ครับ ใช่
เออ
เออไม่ให้
ความฟินก็ได้ค่ะ
<laughs>
อ๋อ spoil ความฟิน
spoil ความฟิน ระดับไหนดีเลเวลไหนดี
อืม
จะบอกยังไงดีอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่วันนั้นน่ะเมาเหมือนกัน
เมา
แบบหลังจากที่เขาเรียกว่ามีความ เมาจูบเหรอ
อ๋อ
อะไรสักอย่างแบบเขาผมอธิบายไม่ถูกว่ามันคืออาการอะไรแต่ว่า
จูบบ่อยเลยเมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ครับ
<laughs> ต้องไปติดตามดูครับ
ต้องไปติดตามแล้วกันนะ
ต้นหนชลธีครับ
ครับ
เขิน มันไม่เชิงว่าเขินแต่มันจะเป็นแบบ
<laughs> feel ตัวละครนะ
พอมองหน้ากันอ่ะเออ
อ่าครับเออจะ
มองหน้ากันแล้วแบบ
มันก็จะ
มันหลุดขำอ่ะ
หลุดหลุดอ่าครับใช่ใช่ใช่
ใช่
ถ้าเขินก็เป็นแบบเขินตัวละครหรือว่าเออ มันเป็นเขินที่แบบเขินแบบ ยิ้มอ่ะเขิน
อืม สนุกสนุกเพลินๆอ่าใช่ไม่ใช่เขินอายแบบนั้น
ไม่ได้เขินอายอะไร ไม่ได้เขินอาย
จะเป็นยังไงก็ต้องไปลุ้นกันใน
ใช่ครับ
ครับ
ไปลุ้นในต้นหนชลธีครับ
เต้นครับตื่นเต้นมากบอกเพื่อนๆให้รอดูให้ ช่วยปั่นนะครับ
<laughs>
ก็คือลุ้นแหละเนาะ
<laughs> ครับใช่ใช่พวก
ใช่ครับ
พี่พี่พี่ไมค์พี่ท็อปแท็บอะไรเงี้ยก็แบบรอ
ใช่ทุกคนแบบทำงานกันอย่างเต็มที่ครับทุ่มกันสุดตัว
ใช่ ครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับต้นหนชลธีครับ13พฤศจิกายนนี้ครับที่
ครับ
GMM25 แล้วก็
ครับ
ASP ครับ
ครับ บ๊ายบาย